มันมาไม่ได้มาเขียน
สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาเฉลยภาษาไทยนะครับผม เฉลยภาษาไทยใบงานที่ 05 นะครับผม นิทานพื้นบ้านเรื่องพิกุลทองครับผม ผมอาจจะเสียงไม่ดังนะครับผม เพราะว่าผมมีลูกนอนอยู่ครับผม อาจจะแปลกๆเป็นนิดนึงนะ อดทนรอนะครับผม อ่านแผนโครงภาพนะครับผม อ่านนิทานเรื่องพื้นบ้านแล้วเขียนสรุปเป็นแผนโครงเรื่องครับ ก็เรื่องอะไรครับผม เรื่องพิกุลทองครับผม พิกุลทอง พิกุลทองเนี่ยตัวละครในเรื่องครับผม ผมไปอ่านมาแล้วสรุปมาแล้วนะครับผม ก็จะมีหนึ่งหญิงไม้ครับผม หญิงไม้ หญิงไม้นะครับผม หญิงไม้นี่เป็นแม่ของพิกุลนั่นแหละครับผม มีพิกุล มีมะลิ มีนางไม้ เอาเป็นนางไม้หรือ นางไม้ครับผม นางไม้หรือ หญิงชราครับผม หญิงชรา แล้วก็พระอะไรครับผม พระพิชัย พระพิชัย มงกุฎนะครับผม พระยมมยศ แมนบอ พระยมยศ พระลักษณะวงศ์ แล้วก็นางยักษ์ ตัวละคร แล้วก็จะมีชะนี ชะนีนี้ก็คือพี่กุลทองนั่นแหละครับผม โอเคนะครับผม สถานที่ <coughs> ตัวนี้จะลบออกนะครับผม สถานที่ก็จะมีที่ต้นไม้ ต้นไม้ที่ ต้นไม้ริมแม่น้ำริมแม่น้ำที่พี่กุลไปตักน้ำอะไรนะ แล้วก็ลำน้ำลำน้ำ แล้วก็พระราชวัง โอเค พระราชวังหรือวัง แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคพระราชวัง ปึ๊บเหตุการณ์ก็พิกุล สรุปเหตุการณ์เอา พิกุล เอาเป็น พิกุล โดนคำสาป โดนคำสาป ให้กลาย เป็นชะนี โอเคครับผม สามให้กลายเป็นชะนีโอเคนะ ผลของเหตุการณ์ เดี๋ยวมีหลายเหตุการณ์ครับผม อภิกุล ได้รับพร จากนางไม้ อันนี้เหตุการณ์ที่สองครับผม
ส่วน
โอเค
อันนี้พี่ซื้อของกัน ที่ลงซื้อของ เออที่ซื้อของ
ตอนนี้ลบนะครับผม
ก็เลย
ลบนะ
รักพี่
ผมจะเอาสองเหตุการณ์นะครับผม ลบนะครับผมปึ๊บ ผลของเหตุการณ์ทีนี้ มาดูผลของเหตุการณ์ครับผม ผลของเหตุการณ์ก็เหตุการณ์ที่หนึ่ง ก็ เอาเหตุการณ์เจ็บคอก็ไม่ใช่ เหตุการณ์ ได้รับพร แล้วก็เอา ผลของเหตุการณ์ก็ ผลของมันเป็นยังไง ก็หญิงไม้ หญิงไม้ ไม่ได้ ทอง จากพิกุลอีก เอามันเกี่ยวกันหมดเลย เอาเหตุการณ์ใหม่นะครับผมเหตุการณ์ใหม่ เหตุการณ์แรกก็คือ พิกุล ได้พรเอา ได้พรและ หญิงไม้ ให้พิกุล พูดตลอดเวลา สรุปเหตุการณ์ พิกุลเลยหนี พิกุลหนี เหตุการณ์ที่สอง พิกุล โดนสาป เป็นชะนี เอาสองเหตุการณ์นี้นะครับผม ผลของเหตุการณ์แรกก็คือ หญิงไม้ ไม่ได้ทอง อีก แถม มะลิ โดนสาป เหตุการณ์ที่สอง ลูก สอง คน ช่วย ล้าง คำ สาป โอเค ข้อคิดที่ได้นะครับผมก็ โลภมากอันดับแรกก็โลภ มาก ลาภหาย ข้อคิดที่สอง ทำดี ได้ดี โอเค การนำไปใช้ การนำข้อคิดไปใช้ก็ไม่โลภมาก ไม่โลภมาก พอใจ ใน สิ่ง ที่ตนมี โอเค สองก็ มัน ทำความดี แล้วจะได้ รับ สิ่ง ดีดีโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสแอนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม